ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านกับอาตมาและ ห้องนั่งสมาธิ พระมหาเจดีย์ชั้นหนึ่ง วันนี้อาตมาเอาอุปกรณ์อะไรมาสอนญาติโยม คุณโยมเห็นไหม นั่นก็คือแว่นของอาตมาเองนะ แว่นอาตมานี้จะช่วยปรับนะเพราะว่าอาตมาเป็นคนสายตาสั้นแล้วก็เอียงด้วยมันช่วยปรับ มุมมองให้มองได้ชัดเจนขึ้นการปรับมุมมองให้ชัดเจนขึ้นเนี่ยมันก็ดีเนาะใช้ชีวิตกิจกรรมต่างๆสอนญาติโยมหรือว่า จะเดินเหินมันก็ราบรื่นแว่นตานี้ก็ทำให้อาตมานึกถึงมรดกธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านได้สอนเอาไว้นะ ในเรื่องของการมอง มองอะไรรู้ไหมโยมหนึ่ง เห็นธรรมด้วยพลังจิต ในตัวเราทุกคนมันมีธรรมอยู่นะธรรมะอยู่ถ้าเราจะเห็นธรรมะได้เนี่ยเราต้องใช้พลังจิต ท่านบอกว่า จิตของเราเนี่ยมันมีตัวห่อหุ้มไว้เยอะทั้งตัวอารมณ์ทั้งความเครียดหมักหมมเข้าไป เราเลยไม่เห็นธรรมนั้นๆที่จะมาสอนเรา ดังนั้นเราจะต้องทำสมาธิให้มันเกิดพลังจิตขึ้นนะ แล้วมันจะเห็นธรรมขึ้นมาค่อยๆเห็นขึ้นมาเป็นลำดับชีวิตก็จะราบรื่นขึ้นเป็นลำดับ สอง เห็นธรรมแล้วเนี่ยทำสมาธิแล้วเนี่ยมีพลังจิตแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นผู้เห็นแบบมีเหตุผลเห็นแบบมีเหตุผลก็คือ เห็นศรัทธา แต่ประกอบไปด้วยปัญญาบางคน ศรัทธาทุกอย่างศรัทธาต้นกล้วยศรัทธาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ศรัทธา อะไรที่มันห้าขาเกินกว่าสี่ขา ศรัทธาทุกอย่าง แต่ทำไมก็ไม่รู้ขาดซึ่งปัญญามาประกอบว่าเอ๊ะนั่นมันจริงหรือเปล่านั่นมันน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าไปสืบอีกทีน้ำนั้นมันไหลมาจากห้องน้ำแบบนี้เสียหายสามนั่นก็คือ ยินดีในธรรม โอ้คุณโยมนี่มันเป็นของดีนะ คนที่เขาสะสมพลังจิตมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับจริงๆเป็นแก้วสารพัดนึกนะคุณโยมนะเราจะกลายเป็นผู้ที่ยินดีในธรรม ชอบทำแต่สิ่งดีๆนะสิ่งที่มันสบายใจ ไม่เบียดเบียนใคร เพราะอะไรถ้าเราไปยินดีในอธรรมนะคุณโยมนะ เราจะเกิดความทุกข์ขึ้น ไม่เชื่อเหรอคุณโยมลองยินดีในการอาฆาตพยาบาทดูสิ สุขใจไหมล่ะมันมันใช่ไหมแล้วมันสุขไหม ทุกข์ถูกไหมปวดหัวอีกต่างหากเครียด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 นั่นนะ ไปยินดีในธรรมเข้า ดังนั้นเมื่อเรามีสมาธินอนเนื่องมีพลังจิตนอนเนื่อง สามข้อนี้ก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละคุณโยมหนึ่ง เห็นธรรมด้วยพลังจิต สองเห็นด้วยเหตุและผลประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิและประกอบไปด้วยปัญญาและสามยินดีในธรรม และไม่ยินดีกับอธรรมนะคุณโยมนะขอฝากไว้นะขอเจริญพร